สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่32เป็นซีซั่น full ตำนานรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับพบกันอีกแล้วระหว่าง2แชมป์เก่าครับระหว่างคุณรันสลันพบกับคุณตังนะฮะแชมป์มาเจอกันแบบนี้ต้องมีความมันแน่นอนครับไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมตั้งนะครับ ยังไงช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
ที่รันสลันนะครับ ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาดูรายชื่อนักเตะ full ตำนานของคุณตังกันก่อนนะครับมากับแผน 4-3-1-2 นะครับก็มี Legend Player การ์ดสีเหลืองคนเดียวนะฮะก็คือพาเวเนตเวตตรงกลางนะครับส่วนที่เหลือเป็น Iconic Moment หมดเลยนะครับโอลิเวอร์คานเป็นผู้รักษาประตูครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเบคเคนบาวเออร์กับปูโยครับแบ็กซ้ายเลเวโตคาร์ลอสแบ็กขวาคาฟูครับมิดฟิลด์3คนก็อย่างที่บอกครับเนตเวตปาติเกวล่านะฮะแล้วก็แฟรงค์ไลกาดครับใช้เดวิดเบคแฮมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลยนะฮะแล้วคูซูน่าก็ใช้เป็นปิโป้ฟิลิโปอินซากิยืนคู่กับคาวไฮลูมินิเก้ครับส่วนฝั่งคุณรันนะฮะนี่ full Iconic ล้วนๆครับมากับแผน 4-3-1-2 เหมือนกันนะฮะแต่โค้ชคนละคนนะครับผู้รักษาประตูใช้โอลิเวอร์คานเหมือนกันนะฮะเซนเตอร์แบ็ก3คนครับซ้ายไปขวานะฮะเปาโลมารินีฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์คาเลสปูโยครับแบ็คขวาเป็นฮาเวเซนตินะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง3คนนะฮะก็มีพาเวเนตเวตนะฮะเดวิดเบคแฮมแล้วก็ไบอันลอบสันนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นเอนเดสอิเนสตานะครับคูซูน่าจะใช้เป็นคาวไฮลูมินิเก้มีเหมือนกันนะฮะกับเดียโก้ฟอร์รันครับ ทั้งสองท่านจัดเต็มนักเตะชุดใหญ่มาเลยทีเดียวครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณตังเป็นผู้ขี่ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับวันนี้มากับชุดสีเข้มโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเลือกที่จะไม่เพิ่ม buff ให้กับนักเตะ Iconic นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวค่าพลังเกิน 4,000 ครับส่วนคุณรันนะครับก็มากับชุดสีขาวครับโมเดลของบาเยิร์นมิวนิกครับเพิ่ม buff ให้กับนักเตะบางคนนะฮะที่เป็นตำนานของบาเยิร์นครับเริ่มเกมมาจังหวะแรกก็ตัดเกมได้เลยครับคุณรัน เน็ตเวต โรเบโตคาร์ลอสครับยัดไปให้กับวิลาจิมต่อให้กับฟิลิปโปอินซากิเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะหวดครั้งแรกของคุณรันก็เป็นประตูไปเลยครับเป็นเท้าซ้ายอย่างนากุ้งครับแม่ฟิลิปโปอินซากิครับนี่เป็นขวัญใจของผมเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมยิงเข้าได้แล้วครับแล้วยิงเท้าซ้ายด้วย สุดยอดครับคนที่ประกบฝั่งของคุณตังเนี่ยก็เป็นคาเลสปูโยนะฮะแต่ว่าแหมจับบอลจังหวะนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแตะแล้วหลุดไปเลยครับมีโอกาสยิงครับก็ต้องรีบยิงด้วยเท้าซ้ายครับดูฮะมีปูโยเข้าพวดไปนิดนึงนะครับแหมโอลิเวอร์คานก็กระโดดสุดมือแล้วครับแต่ก็ไม่ถึงครับท่านผู้ชม การทำเกมรุกครั้งแรกของคุณรันครับฝั่งซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับเวียร่า ไหลต่อมาแล้วปูโยเข้าพวดไปนิดนึงครับยิงด้วยซ้ายจบที่อินซากี้ครับ มีประตูแรกเกิดขึ้นไวแบบนี้นะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่ารูปแบบการเล่นของคุณตังจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับปกติเขาก็จะเล่นแบบค่อยๆประคองค่อยๆเน้นเกมรับนะฮะแล้วก็เน้นสวนกลับครับ แต่ว่าเกมเพิ่งเริ่มครับยังมีเวลาอีกเยอะสำหรับทั้งสองท่านนะฮะ และที่สำคัญครับคู่นี้เจอกันบ่อยนะครับรู้ทางกันดีอยู่แล้วนะครับ ตัดเกมได้แล้วครับคุณรันเบคแคมจัดมาให้กับอินซากี้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับอินซากี้ จอมล้ำหน้าอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่มีแมตช์ไหนที่ไม่ล้ำหน้านะฮะนี่เป็นเทพล้ำหน้าอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ล้ำเนี่ยไม่ใช่นักกุ้งครับ เมื่อสักครู่เพิ่งกินกุ้งทอดไปด้วยผมก่อนที่จะมาพากเกมนี้โอ้สุดยอด มา ดูเกมรุกของคุณตังว่างครับ เน็ตเวท สไตล์คล้ายๆกันนะฮะตั้งรับเน้นสวนกลับครับอิเนสตาจะหวดยิงครับโดนปั๊มแล้วบอลมันไปทะลักอยู่กลางสนามครับเอาละฮะคุณลันได้ทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ลูมินิเก้พักแล้วฝากไว้ที่เน็ตเวทครับวิ่งนำทางไปแล้วครับลูมินิเก้กับอินซากิครับคาร์ลอสจะเลือกใครเลือกไปที่เนเวทครับคือมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับ ไปไม่ได้ก็ต้องคืนมาตรงกลางก่อนครับเวียร่ายัดยาวๆครับแต่ว่าติดอินิสตาแล้วต้องระวังจังหวะคุณตังจะสวนกลับครับ one two ไม่หลุดครับท่านผู้ชมฟอร์ลันกับลูมินิเก้ จังหวะชิงของใครจะดีกว่าครับ คู่นี้บอลสไตล์คล้ายๆกันนะฮะแล้วแผนเดียวกันด้วยนะครับ เน้นเกมรับเหมือนกันทั้งคู่นะฮะแล้วก็เน้นจังหวะต่อบอลชิงสวนกลับครับ ใครนิ่งกว่ากันครับคุณรันเขาก็เคยบอกไว้นะฮะคุณตังก็พูดทำนองเดียวกันนะฮะใช้ความนิ่งครับผมนิ่งพอครับโรเบโตคาร์ลอสเปิดเข้าไปด้านในแล้วโขกเด้งพื้นแล้วทุบออกมามีซ้ำหรือเปล่าครับลูมินิเก้ซ้ำแล้วติดบล็อก เบคแคมต้องลงมาช่วยครับมาทุบได้มันทีเดียวครับโอลิเวอร์คาน มาเกือบไปครับประตูที่2ยังไม่ได้ครับแล้วจะสวนหรือเปล่าครับคุณตังเล่นไวครับมาที่ฟอร์ลันครับรอเพื่อนนิ่งๆครับวิ่งนำทางไปแล้วครับไปอาล็อบสันเจอกับปูโยเปิดตัดเข้าไปลูกไปที่เก้จบเรียบร้อย 1-1 ครับมา นั่นแหละครับนี่เป็นลูกเก่งของคุณรันครับไม่ใช่คุณรันครับคุณตังต้องยอมนะฮะคือจังหวะบอลมาแบบนี้เนี่ยพอโดนตัดเกมได้เนี่ยรู้ตัวเลยนะฮะว่า โอกาสที่จะเสียประตูเนี่ยใจหายแวบเลยนะฮะท่านผู้ชม รู้ทางกันดีอยู่แล้วนะครับโดนตัดได้แบบนี้แล้วโดนสวนแบบนี้เนี่ยโอกาสเสียประตูสูงมากครับฝีมือระดับนี้นะฮะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับยิงกันไปคนละหนึ่งลูก เอ้าแล้วบอลทะลักครับลูมินิเก้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเบคแฮมยังได้อยู่แล้วมีโอกาสแล้วยิงนี่ขวาติดคอนเสาครับเป็นเหลี่ยมนอกครับออกข้างไปออกหลังไปเลยมาจังหวะกลับมารับบอลของลูมินิเก้เหมือนจะล้ำหน้าแต่ไม่ล้ำนะฮะสุดท้ายไปเข้าทางเบคแฮมครับไหลคืนมาที่เบคแฮมแล้วได้หวดครับโดยขวาครับโอ้ดูครับเบคแฮมล่างแย่ครับท่านผู้ชม <laughs> อีกคนปาดเหงื่ออีกคนตำหน้าเซ็งครับแม่แต่ใส่เสื้อคนละสีกันนะครับ แม่เป็นฉากใกล้ๆที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นได้บ่อยครั้งนะครับ บอลอยู่ที่อิเนสตาครับ มีสะดุดนิดนึงครับฟอรันอ้าวเสียจังหวะไปเลยครับ เป็นจังหวะของคุณลันฮะบอลอยู่ที่ลูมินิเก้รอเพื่อนด้านขวาครับด้านขวามีเติมแต่ว่าเลือกมาเองครับไปเองเวียร่าขอบอลครับขอยิงหน่อยฉลับครับแม่เกือบไปเป็นกันนะฮะดูครับ ปูโยครับสั่งการเลยทำไมไม่ไปกบครับดูฮะ ขอบอลต้องขอลองยิงครับ ปาติกเวล่าก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ยิงไกลได้ดีนะฮะท่านผู้ชมมี kicking power สูงแต่ว่า finishing อาจจะน้อยนะครับเป็นจังหวะลูกเตะมุมของคุณลันครับ โรเบโตคาร์ลอสครับ วาดด้วยซ้ายไปต้องชกออกไปก่อนครับโอลิเวอร์คานยังไปเข้าทางโรเบโตคาร์ลอสครับ คาร์ลอสได้บอลแล้วปั่นก้อยเข้ามาแล้วดีโกล สุดสวยครับแม่ฮะต้องชมคนเปิดครับโรเบโตคาร์ลอสเปิดด้วยไซก้อยครับท่านผู้ชมหลังเท้าข้างเท้าด้านนอกโอ้เป็นนักกุ้งอีกแล้วครับฟิลิปโปอินซากิเข้าฮอตคนเปิดก็สวยคนยิงก็ดีครับท่านผู้ชมดูว่าเปิดมาแล้วอุบลโค้งสวยมากครับเป็นปั่นก้อยครับโอลิเวอร์คานเนี่ยตะคุบบอลไม่ทันนะฮะท่านผู้ชมแล้ว ดูครับ เปิดด้วยปั่นก้อยครับเอา side curler ครับเป็น skill ปั่นก้อยนะฮะ โอลิเวอร์คาน เซฟไม่ได้นะฮะล้มไปแล้วนอนฟุบคว่ำหน้าเลยครับไม่อยากจะเงยหน้าขึ้นมามองบอลเลยฮะบอลอยู่ก้งตะข่ายไปแล้ว เอาละครับคุณลันหนีไปอีกครั้งหนึ่งครับ 2-1 เป็นช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ อ้าวแล้วยกมาแบบนี้ครับคุณตังมีโอกาสครับลูมินิเก้ตวัดมาแล้วฟอร์ลันยิงติดบล็อกแมคบาวเวอร์แม่เกือบได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังจบไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับคู่นี้รู้ทางกันดีอยู่แล้วนะครับอ้าวตัดกันอยู่กลางสนามครับเป็นจังหวะของคุณลันได้หรือเปล่าครับไม่ได้เซนติเบิร์นมาครับบอลอยู่ที่ล็อบสันเจอกับเน็ตเวทครับยังได้บอลอยู่ทดเวลา2นาทียังไม่หมดครับเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปครับก็เป็นทางฝั่งของคุณลันนะฮะครองบอลเยอะกว่าเลยทีเดียวนะครับ 60% นะครับแล้วก็มีโอกาสเยอะกว่าและที่สำคัญสกอร์ตอนนี้นำอยู่นะครับ 2-1 นะท่านผู้ชม จริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับทั้งคุณตังแล้วก็คุณลันเองเนี่ยเข้ารอบ 100% แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าใครจะเป็นที่1และที่2ของกลุ่มเท่านั้นเองครับ คุณลันมีการเปลี่ยนส่งฮิเดะนะครับฮิเดโตชินากาตะนะครับลงมาเล่นเป็น AMF นะครับแล้วก็ดึงอิเนสตานะครับลงไป เล่นต่ำนะครับ CMF นะครับแล้วก็ถอดไบรอันรับสันออกไปครับ นากาตะไปเองครับฟอรันจับบอลได้แล้วดูจังหวะเหมือนจะไหลคืนให้กับนากาตะครับโดนบาวเวอร์แย่งไปได้ครับแล้วตอนนี้คุณตังจะสวนหรือเปล่าครับอินซากิฝากไว้ที่เบคแคมครับวิ่งนำทางไป2คนครับบอลอยู่ที่ลูมินิเก้จ่ายไปฉลับครับแม่ไปเข้าทางคุณลันอีกครั้งหนึ่งครับนากาตะเบิ้ลมาที่ลูมินิเก้ครับทำชิงแล้ววิ่งเป็นสามเหลี่ยมครับฟอรันพลิกไปโดนบล็อกครับไหลกาดวางยาวไปที่อินซากิครับขึ้นกับปูโยบ่งได้ครับแต่บอลไปเข้าทางคุณตังครับไหลมาให้กับดุมินิเก้1-3 1-4ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสีดำ5คนตรงนั้นนะท่านผู้ชม ชุดสีเข้ม5คนแต่ว่าลูมินิเก้คนเดียวครับมาเอาไม่อยู่ครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้านะวิ่งมาทั้งซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างกลางบนเลยท่านผู้ชมดูครับแต่เอาลูมินิเก้ไม่อยู่โอ้โห แม่ กองหน้าคนนี้เนี่ยตัวโกงที่สุดของเกมนี้นะท่านผู้ชมดูครับ ดูฮะบนล่างซ้ายขวาหน้าบนครับมีประกบหมดเลยครับแต่ว่าลูมินิเก้แหมจังหวะนี้มันก็หลุดไปแล้วนะฮะ ป้องกันลำบากจริงๆครับ ดูฮะเป็นเบคแคมนะครับเบิ้ลมาแล้วโอ้โหหลุดเลยครับดูครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด5คนครับรวมอลิเวอร์คานเป็น6คนครับเอาไม่อยู่ เอาละครับ ฝั่งของคุณรันนะฮะขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม 3-1 ครับหนีห่างไปเลยครับจากลูมินิเก้ นาทีที่55ครับ ตัดเกมได้อีกแล้วครับคุณรันคุณตังพยายามที่จะเขี่ยแล้วเล่นเร็วนะฮะแต่ก็เสียจังหวะไปครับแต่จังหวะนี้ไปเอาคืนมาได้ครับอินซากิเล่นกับ ลูมินิเก้ครับอินซากิครั้งหนึ่งครับรอจังหวะอยู่ครับขึงสวยท่านผู้ชมลูมินิเก้พลิกมาแล้วไหลมาให้กับเวียร่าหวดลูกนี้ติดเซฟอลิเวอร์คานแม่มีตัววิ่งหลอกนะฮะดูครับมีอินซากิ วิ่งไปด้านซ้ายนะครับแต่มีสอดแทรกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเวียร่าเติมมาจากด้านหลังครับ แม่สายตาแหลมคมทีเดียวครับคุณตัง เห็นเวียร่าวิ่งเติมมาก็เลือกมาที่เวียร่าครับยังได้ลูกเตะมุมครับเดวิดเบคแฮมเปิดโยนเข้าไปมงไม่ถึงครับไลกาดฉลับครับ บาวเวอร์พยายามที่จะมงเคลียร์นะฮะ ยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เดวิดเบคแฮม ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งสิ้นครับโยนเข้าไปได้เวลาของลูกนี้โอ้โหทุบออกมาได้ซ้ำอีกทีหนึ่งติดเซฟอลิเวอร์คานมา โอ้โห สุดๆครับอลิเวอร์คานฝั่งของคุณลันนะฮะ super save ไปหลายจังหวะติดต่อกันครับแต่ตอนนี้คุณลันไม่สนใจจะสวนครับโอ้โหไปจิ้มเอาคืนมาได้ครับเดียโก้ฟอร์ลันข้างหน้ามีโรเบโตคาร์ลอสครับยังไงไปเอกฟอร์ลันเปิดแล้วอุ้ยไม่เปิดไม่ให้ด้านขวาครับ เลือกที่จะยิงเองครับเดียโก้ฟอร์ลัน โอ้โหติดเซฟอลิเวอร์คานครับวันนี้อลิเวอร์คานทั้งสองฝั่งเนี่ย super save หลายจังหวะติดต่อกันนะท่านผู้ชม ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเล่นแบบไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งสองท่านเพราะว่าเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับลูมินิเก้ครับพยายามที่จะพลิกครับ ขึงกลับมาแต่ว่าติดปูโยฮะ เป็นจังหวะของคุณตังบ้างครับ เวียร่า รอจังหวะครับไลกาดคืนไปที่เวียร่าครับ ไปด้านซ้ายครับเน็ตเวท จะจ่ายตรงๆดื้อๆแบบนั้นครับติดนากาตะครับแล้วคุณลันจะเอาอีกหรือเปล่าครับลูมินิเก้ฝากไว้ที่ฟอร์ลันครับลูมินิเก้วิ่งนำทางไปแล้วต่อเลือกไปที่อินเนสตาโอ้โหไม่วิ่งเลยครับเพราะว่าไม่ทันนะฮะ แรงไปหน่อยครับ ออกหลังไปเลยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู สกอร์ยังห่าง 3-1 อยู่นะครับ ค่อยๆตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับคุณตัง อย่างน้อยก็มีคำว่าแชมป์ ค้ำคออยู่นะฮะต้องเล่นเต็มที่ครับ คาฟู เป็นจังหวะได้เปรียบครับลูมินิเก้ปล่อยบอลไหลแล้วจะวิ่งตามแต่ว่าไม่ทันครับโดนเบียดอยู่ฮะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าจังหวะการครองบอลตรงกลางสนามเนี่ยดูจะตึงๆนะฮะ เน้นความแน่นอนนะครับแต่พอ เข้าไปพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษหรือว่าพื้นที่ที่จะมีโอกาสได้จบเนี่ยเกมจะเร่งขึ้นนะฮะจังหวะจะเร่งขึ้นนะครับ แล้วจะทำให้การตั้งรับของฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ย ตั้งรับได้ลำบากนะครับเดาใจลำบากนะครับ เป็นจังหวะได้เปรียบครับพอไม่ได้เปรียบก็ต้องเป่าหยุดเกมครับผู้ตัดสิน เป็นเดวิดเบคแฮมครับฝั่งของคุณลันนะครับไปทำฟาวล์นากาตะ เป็นลูกฟรีคิกครับ แต่ระยะค่อนข้างไกลครับ เบคแฮมยืนอยู่คนเดียวนะฮะเล่นสั้นๆให้กับอิเนียสตาครับ เหลือเวลาอีก5นาทีครับถือมาที่เบคแฮมโอ้โห speed ตัดเข้าไปแล้วแปเรียบร้อยครับ โอ้ได้มาอีกหนึ่งลูกครับคุณตังนี่แหละครับคำว่าแชมป์มันค้ำคออยู่นะไม่ยอมง่ายๆครับ นี่ชี้ไปที่หน้าอกตาสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ <laughs> ดูฮะ โอ้โห ไหลกาดนะครับไม่เข้านะฮะ พลิกเข้ามาแล้วหมุนตวัดเข้ามาด้านในสวยครับ ดูครับอิเนียสตาคืนมาที่ เบคแฮมครับดูฮะโยกเข้ามาด้านในครับโยกมาแล้วขาดเลยครับมีตัววิ่งหลอกอยู่ด้วยนะครับ ยิงเข้าไปที่เสาไกลครับ ได้มาอีกหนึ่งลูกครับ 2-3 อย่างน้อยแชมป์มันก็ค้ำคออยู่ครับ แพ้ก็อย่างน้อยแพ้ลูกเดียวก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีครับในช่วงท้ายเกม วางยาวก็แหลงไปหน่อยครับโรเบโตคาร์ลอส คู่นี้เข้ารอบไปดีไม่ดีอาจจะไปเจอกันอีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม <laughs> เจอกันบ่อยมากนะครับคู่นี้ ทดเวลา3นาทีครับ ยังมีโอกาสสำหรับคุณตังนะฮะบอลอยู่ที่คาฟู ไลกาดโยกแล้วดีดไปที่เบคแฮมครับเบคแฮมคืนไกลมาที่ปูโย เวล่า หลอจังหวะอยู่ครับยัดไปแล้วหมดเวลาไปเลยครับท่านผู้ชมแหมไม่ได้โอกาสในครั้งสุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นทางฝั่งของคุณลันนะฮะเอาชนะคุณตังไปได้ครับ3-2นะครับผมก็กอดคอกันเข้ารอบต่อไปนะครับคุณลันไปที่1ของกลุ่มคุณตังก็เป็นที่2ของกลุ่มนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ